วันนี้นะครับอาทิตย์นี้ จะมีอาจารย์ที่สอน คอมพิวเตอร์นะครับคืออาจารย์กำปั้นหรือว่าอาจารย์วิจิตรชิงชัย นะครับจะมา เล่าเทคโนโลยีให้พวกเราฟัง เชิญอาจารย์ครับ
สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ สวัสดีชาวแสงทองทุกท่านและคณะครูอาจารย์ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมได้นำความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากทุกคนนะครับ เรื่องเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นี่แหละ ผมชื่ออาจารย์วิจิตรชิงชัยนะครับ หรือชื่อเล่นอาจารย์กำปั้น วันนี้ผมนำ ซี พี ยู แล้วก็ Heat Sink มาให้เราได้รู้จักกันนะครับ Heat Sink นั้นจะมีด้วยกันอยู่เห็นหลักๆอยู่สอง สองแบบนะครับ ก็คือแบบเป็นเงินเงินมันจะเป็นอย่างนี้ แต่ถ้ามีอีกตัวหนึ่งคือจะแบบเป็นทอง ด้านหน้าสัมผัสมันจะเป็นทองครับ คุณรู้ไหมว่ามันแตกต่างกันยังไงสองตัวนี้ ทองย่อมแพงกว่าเงิน นะ บางคนจะมองอย่างนี้นะครับเอ่ออิเล็กทรอนิกส์เงินกับทองอะไรนำสัญญาณได้ดีกว่าครับ ทอง ใช่เหรอ ครับ ใช่ไหม ใช่จริงเปล่านะครับ มาดูครับว่าสองตัวนี้ต่างกันยังไงนะครับทำไมต้อง เอ่อเงินกับทอง เวลาเลือกซื้อราคาจะต่างกัน แต่ทุกวันนี้ต่างกันไม่มากนะครับ เพราะว่าเงินนั้น เอ่อใช้เยอะ และแต่คนชอบเหมือนกัน ทองนั้นจะเป็นตัวที่ช่วยระบายได้ดีกว่า นะครับ เวลาไปเลือกซื้อ heat sink นะครับ ตัวที่เป็นฐานทองจะช่วยในการระบายได้ดียิ่งกว่าที่เป็นฐานเงิน นะครับ เพราะว่า ซี พี ยู นั้น ยิ่งร้อนเท่าไหร่เครื่องยิ่งแห้งค้างเร็วเท่านั้นครับ การทำงานจะช้าลงนะครับ แต่ถ้าตัวช่วยระบายได้ดีเท่าไหร่ เครื่องนั้นจะใช้งานได้ยาวนาน คุณจะเปิดเป็นปีก็ไม่เป็นไรครับ ขอแค่ตัวนั้นระบายได้ดีเป็นพอนะครับ ไม่เฉพาะตัว sink นะครับ มาดู ซี พี ยู กันบ้าง ทุกวันนี้หลักๆนะครับ ซี พี ยู มีด้วยกันอยู่สองค่าย ค่ายยักษ์ใหญ่เลย ระหว่างค่าย Intel กับ เอ เอ็ม ดี นั้นนะครับ สองค่ายนี้เป็นคู่ฟัดคู่เหวี่ยงกันมานะครับ ใครอยากได้ ซี พี ยู ราคาถูก ราคาแพง หรือทำงานดีแต่ละด้านจะต่างกันไปครับ ตรงนี้ไปเจอกันที่หลักสูตรคอมพิวเตอร์ ถ้าใครสนใจนะครับ เรามาดูกันก่อนว่า ซี พี ยู นั้นมีอะไรดีทำไมมันถึงแพงครับ คุณรู้หรือไม่ว่า ซี พี ยู นั้น มีส่วนผสมของทองคำบริสุทธิ์ด้วย นะสามสิบกว่าตัวถึงสี่สิบตัวสามารถสกัดทองได้เป็นหนึ่งบาทเลยนะ อย่าไปขโมยของผมนะพอพูดถึงอย่างนี้ ไม่ใช่ไปขโมยไปแอบสกัดเองนะมันยิ่งมีเยอะๆอยู่ข้างบนนะครับทองคำตัวนี้สามารถไปสกัดได้นะครับสกัดออกมาโดยข้างในตัวมัน ไม่ใช่ว่าให้ตัวนำสัญญาณได้ดีครับแต่เป็นตัวช่วยในการระบายได้ดี ซี พี ยู ยิ่งระบายดีเท่าไหร่การทำงานยิ่งได้ยาวนานเท่านั้นครับนะครับโดย ซี พี ยู สองตัวนี้มีต่างกันคือแบบมีขากับแบบไม่มีขาครับเป็นโหมดเทคโนโลยีสมัยใหม่ อยากให้ ซี พี ยู ราคาแพงหรือถูกใช้งานดีไม่ดีเดี๋ยวไปเจอกันที่หลักสูตรคอมพิวเตอร์นะครับวันนี้ผมก็มีแนะนำเพียงแค่นี้ครับเกี่ยวกับการสกัดทองคำนะแต่อย่าไปขโมยนะโอเคนะครับขอบคุณครับสำหรับทุกท่าน